สาน,นสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับวันนี้วันที่บันทึกเป็นวันที่7ตุลาคม2527อ่วันนี้ก็คงจะบันทึกตอนปฏิบัติที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรงตัดว่าการปฏิบัติเข้าถึงความดีตอนนี้เป็นด้านของกระเปลือกสำหรับตอนที่เป็นกระพีบรรดาท่านทั้งหลาย พระก็ดีฆรวายก็ดีโปรดทราบว่าการปฏิบัติพระกรรมาฐานและทำความดีในพระพุทธศาสนาจงอย่าเหยียดย้ำกับพี่ถ้าความดีขั้นกับพี่ของท่านไม่มีความดีขั้นเปลือกของท่านก็ไม่มีเหมือนกันฉะนั้นระบบการปฏิบัติขอบรรดาท่านพุทธบริษัทบรรดาเพื่อนพิสุทสมเนทั้งหลาย ให้สนใจตอนกับพี่ให้มากเพราะเกี่ยวกับกําลังใจขบันดาแต่พุทธบริษัทจะเข้าถึงความดีและโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งตอนใดที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตัดว่าเป็นอุปกิเลสหรือว่าการปฏิบัติที่ไร้ผลขอบรรดาท่านพุทธศาสน,นิกชน <c oughs> จงพยายามยึดละอย่างนั้นเด็ดขาดถ้ามันละไม่ได้จริงๆก็ยับยั้งไว้แค่ในใจค่อยๆปลดไปหลังจากนั้นก็มาดูปฏิปทาที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำด้านความดีถึงก็ะพีแล้วก็สำรวจตัวเองว่าเราที่อยู่ในพระพุทธศาสนา ความดีที่เราปฏิบัติมานี่ถึงสะเกตความดีของพุทธศาสนาแล้วหรือยังถ้าขั้นสะเกต็ตเรายังเอาดีไม่ได้ความดีต่อไปก็ยังไม่มีกับเราดั <c oughs> างนั้นในฐานะที่บรนท่านหทั้งหลายเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าก็จงอย่าคิดว่าเราจะทำวันเดียวสำเร็จค่อยๆทำไป สิ่งไหนบกพร่องก็พยายามระง,งับสิ่งนั้นและตั้งใจว่าเราจะไม่ทำสิ่งนั้นต่อไปวันหลังมันอาจจะลืมอาจจะเผลอเผลอคิดมันได้ก็คิดว่าต่อนี้ไปเราจะไม่ทำอย่างนั้น <c oughs> ให้ถือไปดิถานบารมีให้ทรงตัวและมีสัจจะบรมี <c oughs> แล้วก็จงเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์แบบ <c oughs> เวลาจะพูด <c oughs> เวลาจะทำหรือเวลาจะคิด ก็คิดใครควรเสียก่อนว่าอันนี้มันดีหรือไม่ดีที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าาการปฏิบัติล้มเหลวยมปฏิปทาแรกและปฏิปทาตอนที่สองเป็นการปฏิบัติตรงกับความดีแต่ว่าใช้กําลังใจไม่ถูกต้องเกาะตัวเกินไปหวังลาบสกาละเกินไปหวังเชื่อเสียงเกินไปมีมีอารมณ์ฉาดิษยายบุคคลอื่นมากเกินไป รวมความว่าถานงตัวมากเกินไปในใช้ไม่ได้วันนี้คอแย่เต็มที <c oughs> สำหรับตอนนี้ไปก็อยาขอนำเอาธุมบริกาสูตรในด้านกับพีมาพูดกับบรรดาท่านพุทธบริษัทต,ตามที่พระเจ้าท่านทรงตรัสแต่กล่าวว่านีโครทปรีภพาชกกราบทูลว่าอันนี้เป็นหน้า35ในธุมบริกาสูรตรปัตตวิฎดกเต่ม11 <c oughs> นี่ครับนี่ครทับรีพาโชกกราบทุนว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญการหน่ายบาปด้วยตะบะเป็นกิริยาที่ถึงยอดและถึงแก่นด้วยเหตุเพียงเท่าไรพระเจ้าค่ะขอประธานบริกาศขอพระผู้มีพระภาคเจ้าจงให้ข้าพระองค์ถึงยอดถึงแก่นแห่งการหน่ายบาปด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ อันนี้นิโครทับรีพาชกท่านขอพระเจ้าเทศน์และแสดงพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสว่าดูก่อนนิโครทะบุคคลผู้มีตาบะในโลกนี้เป็นผู้สังวรแล้วด้วยสังวรสี่ประการสังวรสี่ประการนั้นเป็นเช่นไหนท่านตรัสว่าดูก่อนนิโครทะบุคคลผู้มีตาบะในโลกนี้หนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ใช้บุคคลอื่นฆ่าสัตว์เมื่อบุคคลอื่นฆ่าสัตว์แล้วเป็นผู้ไม่ดีใจสองไม่เอาสิ่งของของที่เจ้าของเขาไม่ได้ให้และก็ไม่ใช้ผู้อื่นเถือสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้เมื่อผู้อื่นเถือสิ่งของที่เจ้าของเขาไม่ได้ให้แล้วก็ไม่ดีใจสามไม่โพดเท็จ ไม่ใช้บุคคลอื่นให้พูดเท็จเมื่อผู้อื่นพูดเท็จแล้วก็เป็นผู้ไม่ดีใจ 4. ไม่เสพการมกามคุณไม่ใช้บุคคลอื่นเสพกามคุณเมื่อผู้อื่นเสพกรรมคุณแล้วเป็นผู้ไม่ดีใจ <c oughs> แล้วทรงตัดต่อไปว่าดูก่อนนิโครทะบุคคลผู้มีตะบะ เป็นผู้สังวรแล้วด้วยสังวรสีประการคําว่าสังวรนี้ได้แก่การระวังนะอย่างนี้มาดูก่อนนิครุทะเพราะว่าบุคคลผู้มีตบะเป็นผู้สังวรแล้วด้วยสังวรสีประการข้อที่จะกล่าวต่อไปนี้จึงเป็นลักษณะของเขาเพราะว่าเป็นผู้มีตบะเขารักษายิ่งซึ่งศีล ไม่เวียนมาเพื่อเพศอันเลวสามเขาเสพเสาสนะอันสงัดคือป่าคนไม้ภูเขาซอกเขาถ้ำภูเขาป่าช้าป่าชัดในที่แจ้งลอมฟางและก็ในในเวลาฉันปัดชาพักคือฉันอาหารเสร็จเพือกินข้าวเสร็จ เขากลับจากบินาบัตแล้วนั่งคู่บันลังตั้งกายให้ตรงตำรงจิตไว้เฉพาะหน้าเขาละความเพ่งเล็งในโลกเสียแล้วมีใจปราศจากการเพ่งเล็งย่อมชำระจิตให้บริสุทธิ์จากการเพ่งเล็งได้แล้วก็ละความประทุสร้ายคือพยาบาท ไม่พยาบาทมีความกรุณาหวังประโยชน์แก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงอยู่ย่อมชำระจิตให้บริสุทธิ์จากความประทุษร้ายคือพยาบาทได้ละถีนมิทัแล้วเป็นผู้ปราศจากถีนมิทะมีความกำหนัดหมายอยู่ในที่แสงสว่างมีสติสมัมปชัญญะอยู่ย่อมชำระจิต ให้บริสุทธิ์จากทีนมิทธะได้ละอุทจะก,กุจกจจะเป็นผู้ไม่ฟุ้งซ่านมีจิตสงบณาภายในอยู่ย่อมชำระจิตให้บริสุทธิ์จากอุทจะก,กุจกจจะได้ละวิจิกิจฉาเป็นผู้ข้ามวิจิกิจฉาไม่มีความสงสัยในกุศลธรรมทั้งหลายอยู่ย่อมชำระจิตให้บริสุทธิ์จากวิจิกิจฉาได้ ขาละนิวรณ์ห้าเหล่านี้เป็นอุปกิเลสแห่งใจที่ทำให้ปัญญาถอยหลังมีใจประกอบด้วยเมตตาแผ่ไปในทิศที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่รวมความว่าในทิศทั้งปวงเ <c oughs> ขาเปิดกระดาษนิดหนึ่งในที่ทุกสถานด้วยใจประกอบด้วยเมตตา <c oughs> อันไปโบนถึงความเป็นใหญ่ หาประมาณไม่ได้เป็นผู้ไม่มีเวรไม่มีความเบียดเบียนอยู่เขามีใจประกอบด้วยกรุณาแผ่ตลอดไปในทิศที่อยู่ที่ทิศที่สองที่สามที่สี่ก็เหมือนกันตามในนี้ทั้งเบื้องบนทั้งเบื้องล่างทั้งเบื้องขวางแผ่ไปตลอดโลกทั่วสัตว ทั่วสัตว์ทุกเหล่าในที่ทุกสถานด้วยใจประกอบด้วยกรุณาอันไพ่บูรณ์ถึงความเป็นใหญ่หาประมาณไม่ได้ไม่มีเวรไม่มีการเบียดเบียนอยู่เขามีใจประกอบไปด้วยมมทิตาทุตาเขามีใจประกอบไปด้วยโมทิตาแผ่ไปตลอดทิศหนึ่งอยู่ทิศที่สองที่สามที่สี่ก็เหมือนกัน ตามในนี้ทั้งเบื้องบนทั้งเบื้องล่างทั้งเบื้องขวางแผ่ไปตลอดโลก <c oughs> สัตว์ทุกเหล่าในที่ทุกสถานด้วยใจอันประกอบด้วยมุทิตาอันนไยบูนถึงความเป็นใหญ่หาประมาณมิได้ <c oughs> ไม่มีเวรไม่มีความเบียดเบียนอยู่เขามีใจประกอบดูเบคขาแผ่ไปในที่ที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ก็เหมือนกัน ตามในนี้ทั้งเบื้องบนทั้งเบื้องล่างทั้งเบื้องขวางแผ่ไปตลอดโลกทั่วสัตว์ทุกเหล่าในที่ทุกสถานด้วยใจอันประกอบด้วยเบิกขาอันไพ่บูนถึงความเป็นใหญ่หาประมาณไม่ได้ไม่มีเวรไม่มีความเบียดเบียนอยู่แล้วพระองค์ก็ทรงตัดถามนิโครธาว่านิโครธาท่านอยากสำคัญความข้อน,นี้ไปเช่ไหน ถ้าเมื่อเป็นเช่นนี้การหน่ายบาปด้วยตบะจะบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์นี่ครทับรีพาชกกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้จเจริญเมื่อเป็นเช่นนี้การหน่ายบาปด้วยความเพียรบริสุทธิ์แน่แท้ไม่บริสุทธิ์ก็หาไม่ได้ <c oughs> เขายืนยันว่าบริสุทธิ์แน่ถึงแก่นแน่เป็นกริยาที่ถึงยอดและถึงแกน่นพระผู้มีพระพาคเจ้าตรัสว่าดูก่อนนิโครทะ การนายบาปด้วยตบะด้วยเหตุเพียงเท่านี้เป็นกิยาที่ถึงยอดและถึงแก่นก็หาไม่ได้ที่แท้แล้วก็เป็นกิยาที่ถึงเปลือกเท่านั้นสําหรับข้าเศษน้านี้ก็จะขอว่ากันแค่เปลือกจะขอย้อนปฏิบัติให้เพื่อบรรดาความเข้าใจขบรรดาท่านพุทธบริษัทเพราะว่าการปฏิบัติเพื่อกมฐานมีความสําคัญ คือการทําความดีในพระพุทธศาสนานี่สำคัญที่กะพีและพิชเนี่พระโทษสําคัญที่สะเก็ดและก็เปลือกถ้าสะเก็ดดีแล้วเปลือกดีท่านถือว่าเป็นผู้ทรงฌาน <c oughs> สําหรับตอนที่พระพุทธเจ้าทรงตัดถึงถึงเปลือกนี้ในตอนต้นสมเด็จพระทศพลทรงปรารถ ว่าทุกคนจะต้องมีการระมัดระวังในนิวรณ์สี่คือวังสี่คือการไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่พฤดผิดในการมด้วยตนเองหรือว่ายินดีไม่บอกอื่นๆเขาทำแล้ว <c oughs> สำหรับจุดนี้ก็ต้องขออธิบายหน่อยเพราะว่าผู้ฟังมีปฏิปทาไม่เหมือนกันแต่สำหรับผู้ฟังที่มีปฏิปทาตรงไปตรงมาไม่น่าเป็นห่วง ด้วยว่าทุกคนเป็นคนดีอยู่แล้วสำหรับท่านผู้ฟังที่ยังขาดความเข้าใจขาดความมาเข้าใจตามความเป็นจริงเจคิดว่าพระพุทธเจ้าแนะนำให้คนเราปฏิบัติแค่สี่อย่างอย่างอื่นทำได้อย่างข้อวัสุรามีไรพระพุทธเจ้าไม่ได้ทรงห้ามตอนนี้ขอบรรดาท่านพุทธบริษัทภูรับฟังโปรดทราบ ว่าท่านพูดกันระหว่างนักสอนศาสนากับนักสอนศาสนารวมความระหว่างศาสดาต่อศาสดาเพียงแค่แนะนำกันเท่านี้ก็เหลือเฟือแล้วเก <c oughs> นั้นสำหรับอนดาท่านพุทธบริษัทผู้รับฟังผู้ปฏิบัติดีถ้าเป็นสมณณน,นต้องทรงศีลสิบแล้วก็มีเสขิยวัตอีเจ็สห้า เป็นเครื่องนักระงับจริยาบรรดาพระจะต้องมีสิกขาบท227แล้วก็มีพิสมาจารย์ร่วมด้วยสำหรับญาติโยมพุทธบริษัทในขั้นต้นจะต้องมีสินห้าครบและก็มีกำบทดสิบครบท้วนด้วยสำหรับกำหทดสิบนี้ทั้งพระทั้งนองก็ต้องปฏิบัติด้วยเหมืกัน ถึงแม้ว่าจะมีศินมากกว่าแต่อย่าลืมวิจริยาที่เลวๆพระของพระของเองก็มีอยู่มากโดยเฉพาะอย่างยิ่งเท่าที่เคยเห็นแม้แต่กำบดสิบก็ไม่มีบางทีบางรูบสินห้ายัางไม่มีถ้ามีปฏิปทาอย่างนี้ก็ถือว่าเราเป็นผู้ร่วมกันทำลายพระพุทธศาสนา สำหรับในกำหนดสิบได้กล่าวไว้ว่าข้อหนึ่งเราจะไม่ฆ่าสัตว์เราก็ถือว่าเราจะไม่ฆ่าสัตว์ด้วยตนเองไม่ใช่คนอื่นฆ่าไม่ยินดีเมื่อเขาฆ่าแล้วไม่ลักไม่ขโมยของใครด้วยตนเองไม่ใช่บุคคลอื่นลักขโมยหรือโกงไม่ยินดีเมื่อเขาทำแล้วและก็ไม่ทำการเมสุิมช้าจารย์ดยตนเอง ไม่ยุให้คนอื่นทำไม่ยินดีเมื่อเขาทำแล้วนี่ด้านทางกายนะก็ต้องต่อสินห้าคำมาอีนิดหนึงเราจะไม่ดื่มสุรามีไรด้วยตนเองและไม่ใช่ใ้บกคนอื่นดื่มจะไม่ยินดีเมื่อเขาเดื่มแล้วสำหรับด้านวาจามีความสำคัญมากพระพได้เจ้าทรงตรัสว่าหนึ่งเราจะไม่พูดปด เราจะไม่พูดคำหยาบจะไม่พูดคำส่อเสียดจะไม่พูดวาจาที่ไร้ประโยชน์วาจาทั้งสี่ประเภทนี้จำเป็นบรรดาท่านั้หลายมีความจำเป็นมากจะต้องระมัดระวังให้มากวาจาที่พูดปดมุเทศจะต้องไม่มีสำหรับแก่เหล่าเราพุทธบริษัทและก็ วาจาที่สร้างความเสะเทือนใจให้แก่บุคคลอื่นห <c oughs> รือวาจาหยาบคายก็ต้องไม่มีเหมืกันแล้ววาจาที่ไร้ประโยชน์แนะอาจาที่ส่อเสียดได้แก่น,นินทาชาวบ,บ้านหรือว่าทําให้ชาวบ,บ้านแตกเล่ากันโดยการแนะนําแนะนําผิดผิๆพ,พลาดๆจากคติของพระพุทธสาสนา แต่ประกาศตนว่าเป็นสาวโกโงองค์สมเด็จพระสัมมาทัตธรราสมเด็จพระสัมมาุทยเจ้าอันนี้ต้องระมัดระวังแล้ววาจาใดที่ไร้ประโยชน์จงอย่าพูดเรื่องวาจานี้มีความสําคัญมากและสําหรับการด้านจิตใจองค์สมเด็จพระจอมไตรยทรงตรัสว่าจงอย่าเพ่งเลง็งมันโลกเสี้ยงหมดคือพิชชา อภิชาติในพระไตรวิโกท่านแปลดีมากเพราะว่าจงอย่าเพ่งเล็งโลกทั้งสิ้นใน,นก็หมายความาขึ้นชื่อว่าสมบัติใดที่เป็นของชาวโลกคือสิ่งที่มีชีวิตกด็ดีสิ่งที่ไม่มีชีวิตก็ดีแม้แต่ร่างกายของเราที่มันสร้างมาได้ธาตุสี่เราไม่สนใจในมันคําว่าไม่สนใจก็หมายความว่าต้องเลี้ยงมันมันหนาวก็ต้องหาผ้าห่มให้มัน ร้อนขอหาของทําความเย็นให้หิวหาอาหารให้ป่วยไข้ไม่สบายรักษาบำรุงทนุบำรุงตามสมควรแต่ก็ต้องมีความเข้าใจตามความเป็นจริงว่าร่างกายนี้มันตายไม่ช้ามันก็พังในเมื่อมันพังแล้วยะเกาะอะไรต่อไปอีกไม่สนใจมันเลยใน่นก็หมายความว่าถ้าป่วยแล้วรักษาถ้าจะตายก็เชิญ นายจะตายเมื่อไรก็เชิญตายสิยังไงไงก็เกิดมาเพื่อตายอยู่แล้วแต่ก่อนจะตายเราต้องทำความดีให้ครบถ้วนล้วบริการที่สองไม่พยายามบายคือไม่โกรธไม่จองล้างจองผลาญสิ้นกันเลยกันนี่ดังด้านของกำลังใจเราก็ต้องปฏิบัติตามไม่คิดว่าคนทุกคนเกิดมาในโลกมีความปรารถนาดีด้วยกันทั้งหมด ที่ก็ทําทพลาดพลั้งไปเพราะกรรมที่เป็นอกุศลให้ผลจเกนั้นเราในฐาน,นะที่เป็นสาวกพระองค์สมเด็จพระทะุกพลเราพร้อมที่จะให้อภัยกับคนผิดเว้นไว้แต่คนใต้บงังคับบัญชาที่ปฏิบัติผิดระเบียบวิไไนัยนี้อันนี้ต้องลงโทษก็ถือเป็นระเบียบเส,สียงนอกเหนือประเบียบเพรนเรื่งส่วนตัวเราไม่ทําให้เราห้าภัย แล้วก็บริการในสามหน้าจิตใจองค์สมเดม็จพระจอมไตรทรงตัดว่าทําความเห็นให้ถูกคือสัมมาทิฏฐิเราก็ยอมรับตามความเป็นจริงอย่างสั้นๆง่ายๆรับมาเบื้องต้น <c oughs> สําหรับท่านพุทธศาสนิกชนนี้เข้าถึงเข้าถึงมาเปลือกตัวน,นี้นะเอาปัญญาตัวนี้เป็นตัวปัญญาเอาแค่ปัญญาถึงเปลือกกัน หรือว่าปัญญาทิ้งเปลือกที่ก็มีความรู้สึกว่าหนึ่งการไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเป็นของดีเพราเราเองต้องมีความเมตตาปราณีสิ่งกันและกันการเมตตาปราณีการรักกันเป็นปัจจัยให้เกิดความสุขนี่ปัญญาสการไม่ลักไม่ขโมยไม่ยื้อแย้สั์สมบัติของเขาเป็นของดี ก็การทำอย่างนั้นเป็นการไปก่ายความเป็นศัตรูเข้าหากัน <c oughs> ถ้าเรามีความสันโดษยินดีเพราะทรัพย์สินที่เรามีอยู่เอาเป็นของดีเป็นปัจจัยให้เกิดความรักสามขึ้นชื่อว่าคนรักเราจะไม่ยุ่งในการทำลายจิตใจของคนอื่นเรารักคนรักของเราเช่นใดเขาก็รักคนรักของเขาเช่นนั้น ในเมื่อเราหวงแหงคนรักของเราเช่นใดเขาก็หวงแหงคนรักของเขาเช่นนั้นเราก็ไม่ทํายับยั้งพอใจยฉพาะคนรักของเรายังไม่มีคนรักของเราก็ถือสันโดษไปเรื่อยๆอย่างนี้ก็เป็นกําลังใจให้เกิดความรักแล้วก็การเด่มสุราเมีัยเป็นของเลวเสียเงินเปล่าเสียทรัพย์สินเปล่าแล้วก็ไรประโยชน์มีแต่โทษคือเกิดความประมาท เกิดโรคนี่ตามความรู้สึกของเราหลังจากนั้นสําหรับวาจาวาจาที่มีความสาคัญเราต้องพูดตามความเป็นจริงแต่ความเป็นจริงนี่บรรดาแานพุทธบริษัทต,ต้องเลือกเวลาพูดเหมือนกันถ้าไม่ตรงกับเวลาไปเจอเวลาที่ไม่สมควรเข้ามาันอาจจะเกิดโทษได้ฉะนั้นเวลาใด ที่ควรจะพูดเวลาที่มันใดไม่ควรจะพูดต้องใช้ปัญญาคือใช้สมาธิเข้าพิจารณาเสียก่อนแต่ว่ากันเรื่องบารมีก็ต้องว่ากันถึงปัญญาบารมีต้องใช้ปัญญาพิจารณาก่อนระว่าคนรไม่ควรเป็นประการใดประการที่สองวาจาใดเป็นเป็นวาจาที่สร้างความสะเทือนใจแก่บกคุคคลผู้รับฟังไม่วาจาหยาบที่ความจริงไม่เด้หมายถึงด่าเสมอไป อย่างสมัยปัจจุบันเนี่ยบรรดาท่านพุทธบริษัทมีวาจาสำคัญอยู่วาจาหนึ่งลอยมาทางอากาศเสมอว่าเทวดาไม่มีในพระพุทธศาสนา <c oughs> ในพระพุทธศาสนาไม่มีเทวดาไม่เกี่ยวข้องกับเทวดาไม่ยอมรับนับถือเทวดาและก็ยังประนามบุคคลที่บูชาเทวดาว่าเป็นคนเลว อย่างเขายกสารมาพููมบูชาพุมมาเทวดาก็ดีอากาศสัตวเดาก็ดีอย่างนี้ประนามอย่างหนักวาจาอย่างนี้ระบรรดทนพุทธบริษัทเป็นวาจาที่สามและวาจาที่สองวาจาที่สองก็คือเป็นวาจาหยาบสร้างความสะเทือนใจใแก่บุคคลอื่นไม่ถึงขั้นดา่าแต่ว่าประนามกัน และก็เป็นวาจาส่อเสียดยุยงส่งเสริมให้คนแตกเล้ากันจะทำให้คนในประเทศไทยทั้งชาติแยกเป็นสองพวกคือพวกหนึ่งเชื่อเทวดาอีกพวกหนึ่งไม่เชื่อเทวดาความจริงการเชื่อเทวดานี่ก็เชื่อมานานแล้วและการเชื่อว่าเทวดามีก็ไม่มีการไร้ผล พระองค์สมเด็จพระทศพลก็ทรงยืนยันว่าเทวดามีและนอกจากนั้นก็ยังให้หลักวิชาความรู้โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลักความรู้ในวิชาสามและพิญญาหกทางสองรายการนี้ถ้าปฏิบัติตามและจะรู้จักเทวดาได้ดีและก็รู้จักบุญบารมีของเทวดาที่บำเพ็ญแล้ว ไม่ต้องไปดึงเอาสมเด็จพระประทีรแก้วท่านลงมาหรอกพระพุทธเจ้าท่านยืนยันมานานแต่ว่าทําไมบุคคลในปัจจุบันจึงมีความเข้าใจและพอใจในการพูดอย่างนั้นแล้วก็มีญาติโยมบางคนมาจากจังหวัดประจินบุรีเพราะว่ามารดาของท่านแต่ละวันท่านไหว้ดะ ่านไหวตลอดไหวโน้นบ้างนายไหวนี่บ้างหลายหลายอย่างไหวเทวดาไหวภูมิเทวดาไหวอากาศเทวดาไหวปู่ย่าตายายไหวพระไหวเสียนถามว่าการไหวของคุณแม่ของคุณนมีผลไหมท่านก็บอกว่าการไหวของคุณแม่ของผมมีผลครับทั้งนี้เพราะอะไรเพราะผลจากการค้า คนที่ค้าของอย่างเดียวกันเขาพูดเก่งกว่าเขาติดต่อเก่งกว่าแต่คุณแพทม่คุณแม่ไม่เคยแพ้เขาเลยอาจจะดีผลเกินไปกว่านั้นท่านหญิงไว้นิระบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายความเชื่อถือของคนถ้าท่านเป็นสาวกอองสมเด็จพระทศพลอย่าทำลายจิตใจกันและจงเข้าใจว่าคนในโลกนี้ มีสี่ประเภทกำลังใจคืออุคติตญญูวิปติตัญโย,ญโยนยะปะทะปร,ะประมะอุคติตัญโยมีปัญญาเต็มมีความฉลาดมากเปลี่ยนปราดมากแนะนำแค่หัวข้อก็เข้าใจวิปติตัญโูมีความฉลาดมากแต่ว่าความเชื่อมีปัญญาดีมากแต่ความฉลาดน้อยไปนิดแนะนำหัวข้อไม่เข้าใจแต่ว่าตอนอธิบายก็เข้าใจ ท่านเนยยะประเภทนี้ต้องมีตัวอย่างอย่างถ้าจะไหว้พระต้องมีพระพุทธรูปให้ไหวนั่นนิยมปางไหนใครก็ว่าปางไหนชอบปางไหนดีหาปางนั้นให้แต่การไหว้เทวดาในความจริงเทวดาพระพุทธเจ้าทรงแนะนําไว้ในมรรคกรมมฐนนที่เรียกกันว่าเทวตานุสติกรรมฐานให้นึกถึงความดีของเทวดา นึกถึงความดีของเทวดาแล้วก็นำาความดีของเทวดามาประพฤติปฏิบัติ <c oughs> อันดับแรกจริงๆแค่นึกถึงเทวดาก็ใช้ได้เพราะว่าทุกคนยอมรับนับถือว่าเทวดาเป็นผู้ประเสริฐเทวดามีสภาพร่างกายเป็นทิพย์เทวดามีความสุขเทวดามีนุภาพตามความเข้าใจถึงจะไม่จะไม่เป็นอย่างนั้นก็าตาม ในเมื่อเขาเข้าใจว่าอย่างนั้นต้องปล่อยไปก่อนแต่ความจริงการน,นึกถึงว่าเทวดาก็ไม่เลวเพราะว่าคนนี้เป็นเทวดาได้ต้องมีคุณธรรมอย่างน้อยสองประการคือมีหิริและโอตปะหิริอายแต่ความชั่วพยายามไม่ทำความชั่วโอตปะเกรงกลัวผลของความชั่วในเมื่ออายความชั่วกลัวความชั่วเขาก็มีความดี การนึกถึงคนดีเป็นปัจจัยให้ปฏิบัติตามคนดีอันนี้เป็นจุดหนึ่งฉะนั้นการจะพูดจะคุยกันก็ดูสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเข้าไปที่ไหนไม่เคยทําลายจิตใจใครท่านรู้กําลังใจของคนว่ากําลังใจของคนนี่ไม่เท่ากันอยู่ๆจะไปสอนแต่วิธรรมอย่างเดียวนะไม่มีใครได้บรรลุมรรคผลหรอก มันต้องดูกําลังใจของคนว่าเขาดีขนาดไหนเขาจะเกาะอันดับไหนได้เกาะสูงให้สูงเกาะได้ขั้นต่าให้ต่ําเป็นนั้นว่าเกาะได้อันดับไหนให้เกาะอันดับนั้นอย่างน้อยที่สุดก็สามารถจะจุงกันไปได้อย่างพระองค์เข้าไปสำนักของชจดินชาดินขรบบูชาไฟองค์สมเด็จพระจอมไตรก็ส่งยกย่องว่าการบูชาไฟเป็นของดี ถ้าเข้าไปำนัก,ก็สุป,ประมาณนบสุป,ประมาณนบไหวทิศสมเด็จพระธรรมสามิก็ไม่ได้ทรงตำหนิกลับชมว่าการไหวทิศเป็นของดีเมื่อความชอบใจกันเกิดขึ้นก็ทรงแนะนำว่าทิศที่คุณไหวนี่นะมันเป็นทิศภายนอกถ้าทางที่ดีถ้าไหวทิศภายในจะดีมากอย่างเรื่องชะดิงก็ไม่กันขบูชาไฟ เมื่อพระองค์ชมว่าดีเขาก็ชื่นใจแล้วก็ทรงแนะนําต่อไปไฟที่คุณว่าอยู่นี่มันเป็นไฟภายนอกถ้าคุณกําจัดไฟภายในอีกจะดีปพิเศษอารบ,บันดาท่านพุทธบริษัทเราก็มาคุยกันเรื่องของเ,อเ,อเรื่องของเปลือกมันยังไม่จบก็จําเป็นต้องคุยกันว่าตอนเปลือกนี่มีความสําคัญ บุคคลจะทรงฌานหรือไม่อยู่ที่เปลือกนี้เท่านั้นอรบ,บันดาท่านพุทธบริษัททุกท่านเวลาก็หมดแล้วขอลาก่อนขว้าความสุขสวัสดิ์วิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลจงมีแดบรรดาท่านพุทธาศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี